โครงการพัฒนาธุรกิจชีววิทยาศาสตร์เพื่อเข้าสู่ตลาดทุนอย่างยั่งยืนเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ ต่อมาก็ได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมพัฒนาตลาดทุนนะคะในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ ได้นำเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการสลชนะคะหรือ ทีเซล ของเราเนี่ยนะคะ แล้วก็ให้ทางคณะกรรมการก็ได้ให้ความสำคัญกับโครงการนี้อย่างมาก แล้วก็ เนื่องจากว่ามันเป็นโครงการที่ส่งเสริมผู้ประกอบการนะคะและให้เกิดผลเห็นเชิงประจักษ์
บทบาทใหม่ของ TCELS ที่ได้รับมาก็คือเราจะต้องขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันแล้วก็ nurture accelerate elevate หรือทำให้เกิดการเจริญเติบโต แล้วก็ให้ผู้ประกอบการทั้งหลายที่อยู่ในอุตสาหกรรม Life Science เนี่ยสามารถ เจริญเติบโตและอยู่ในธุรกิจได้อย่างยั่งยืน
ชีววิทยาศาสตร์ที่ เมืองไทยเราน่าจะมีงานวิจัยเรามีความเข้มแข็งทางด้านการแพทย์ แล้วจะทำยังไงให้ตรงจุดนี้เนี่ยมาเป็นจุดแข็งของประเทศ
ผู้บริหารของเรานะคะที่ให้เกียรตินะคะในการมาร่วมงานแล้วก็มอบของที่ระลึกในวันนี้นะคะและขอขอบคุณท่านศาสตราจารย์ทองประสานเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ให้เกียรติกับโครงการพัฒนาธุรกิจชีววิทยาศาสตร์เพื่อเข้าสู่ตลาดทุนอย่าง
เห็นโครงการนี้ก็คือโครงการการส่งเสริมพัฒนาผู้ประกอบการ แต่ท่านไม่เห็นโครงการอื่น แต่ทั้งหมดเนี่ยครับตามที่เราได้เคยนำเรียนไปกับคณะกรรมการสลชไปว่าจริงๆแล้วเราคิดเป็นระบบ จริงๆท่านอาจารย์ได้ทางฝ่ายเราได้รับ มอบนโยบายจากขออนุญาตเอ่ยนามท่านอาจารย์นิสากรท่านเคยเล่าให้ฟังว่าเวลาจะทำอะไรเนี่ยให้ฝ่ายคิดถึง Big Picture ก่อนแล้วค่อยบอกว่าตรงไหนมันจะต่อยังไง หลังจากนั้นทางฝ่ายยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมและการทุนเราก็พยายามต่อจิ๊กซอว์ครับ โดยที่ว่ากระบวนการทั้งหมดเดี๋ยวจะขอนำเรียนต่อไป อย่างที่สองวันนี้ครับเป็นจุดเชื่อมที่สำคัญของกระบวนการของ ศูนย์ชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนนะครับ และส่วนที่สามครับเป็นเรื่องของการดำเนินโครงการ ส่วนต่อมาเป็นเรื่องของว่าเอ๊ะเมื่อเราทำโครงการนี้เสร็จเราทำอะไรต่อเราไม่จบแค่นี้อยู่แล้วครับผมเชื่อว่าท่านผู้ประกอบการท่านจะ ไม่รู้สึกว่าโครงการนี้สิ้นสุดลงเพราะท่านก็ได้รับการเชิญให้ดำเนินการต่อไปอีกหลายๆโครงการ
ในนามของ ซี เอ็ม ดี เอฟ เนี่ยผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าผมตื่นเต้นมาก เพราะโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่สอง ของ ซี เอ็ม ดี เอฟ นะครับเป็นโครงการที่ยื่นเข้ามาเป็นอันดับที่สองนะครับ ซี เอ็ม ดี เอฟ ตั้งมาสามปีครึ่งนะครับทาง TCELS ได้เข้ามายื่นยื่นขอทุนเป็นรายที่สองใช้เวลาเกือบหนึ่งปีนะครับต้อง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 เรียนว่าตื่นเต้นและก็อยากจะชื่นชมคุณวริศนะฮะว่าท่าน มีความพยายามมากนะครับจาก proposal แรกนะครับเราเราเราทำงานด้วยกันเกือบหนึ่งปีก่อนจะ
ช่วยพูดถึงโครงการนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
แนวคิดโครงการนี้
อ๋อ ก็ ขอแสดงความยินดีนะคะ เพราะว่าโครงการนี้เป็นหนึ่งในบทบาทของ ทีเซล นะคะ ในการที่ช่วยเหลือสนับสนุน Coaching Grooming แล้วก็ Nurturing ผู้ประกอบการนะคะ เพื่อยกระดับผู้ประกอบการทั้งหลายนะคะ ให้ท่านเข้าสู่ในตลาด ตลาดทุนได้อย่างยั่งยืนนะคะ แล้วนี่คือเป็นจุดเริ่มต้นของก้าวแรกนะคะ ของบทบาทใหม่ของ ทีเซล ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับหัวหน้าของโครงการนะคะ ดรวริศนะคะ ที่ได้ทำงานมาอย่างเหนื่อยยาก แล้วก็พยายามมานานมากนะคะ เราก็ให้กำลังใจแล้วก็ขอให้โครงการอย่างนี้มีต่อมีอีกต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทาง ทีเซล เนี่ยมีแนวทางอย่างไรคะที่จะผลักดันค่ะผู้เอ่อผู้ ผู้ประกอบการค่ะมุ่งหน้าสู่ตลาดทุนในปีหน้า
เนี่ยค่ะก็คือก็คือโครงการแบบนี้จะต้องมีมีต่อนะคะ แต่สิ่งที่จะมีเพิ่มขึ้นอีกคือเราจะขยายสโคปให้ มีโอกาสที่จะเข้าถึงผู้ประกอบการที่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้รับการอบรมผ่านหลักสูตรประเภทนี้อีก เราอาจจะมีช่องทางของการโฆษณาผ่านหลายๆช่องทางนะคะ เพื่อเชิญชวนท่านหลายๆท่านที่ให้อยู่นอกอยู่นอกวงที่ยังไม่ได้มีโอกาสได้รับทราบหรือรับรู้บทบาทของเราในภาพใหม่นะคะ ให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้รับทราบ แล้วก็เรายินดีอย่างยิ่งเลยนะคะ ภายใต้ของดรวริศเนี่ยนะคะ ที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันทำให้เกิดหลักสูตรที่มีการอบรม Nurturing แล้วก็ Coaching แล้วก็ยกระดับผู้ประกอบการอีกต่อไปค่ะ
การเอ่อท่านทางทาง ทีเซลเองเนี่ยมองเห็นการพัฒนาของตลาดทุน ที่เข้าถึงได้มากน้อยแค่ไหน
มองเห็นมองเห็น
ใช่ค่ะการการพัฒนาของตลาด ในการ
การพัฒนาของตลาด
ใช่
ซึ่งมันมัน หมายถึงว่าตลาดของ Life Science ทั่วๆไปใช่ไหมหลังโควิดเนี่ย Life Science เป็นอะไรที่ Springboard เลยนะคะ ทั้งทั้งเศรษฐกิจทั้งภาพรวมระดับ global และประเทศไทยเนี่ยเพราะเพราะ after shock จากโควิดเนี่ย Life Science เป็นอะไรที่ save life และมีประโยชน์ แล้วก็มีคุณค่าต่อการยกระดับคุณภาพชีวิตของมนุษย์ทุกคนเลย เพราะฉะนั้นพอ เราหรือนักธุรกิจได้ตระหนักถึงเรื่องนี้หรือผู้ประกอบการทั้งหลาย หรือแม้กระทั่ง manufacturer corporate enterprise ต่างๆเนี่ยได้ตระหนักปุ๊บก็จะมีการแข่งขันในการพัฒนานวัตกรรม จากเป็น สิบ สิบ ปี เหลือแค่ไม่ถึงปี ด้วยการที่จะใช้ เอ ไอ หรือใช้ระบบ ไอ ที ต่างๆ เข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นในตลาดของ ทางด้าน Life Science Industry เนี่ยมันเกิดการแข่งขันสูงมาก ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับผู้บริโภคก็คือว่า cost effectiveness เราจะสามารถเข้าถึงได้ ได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมได้ง่ายขึ้น อันนี้คือเทรนด์ของโลกและเทรนด์ของ Life Science Industry ในปัจจุบัน
อืมแล้วทางทางใจอันทางที่ที่ทางศูนย์เองจะมีการผลักดันอ่าให้ไป
เนี่ยค่ะก็คือเราก็จะมีโครงการประเภทนี้อีกเยอะๆเลยค่ะ ในการที่จะมุ่งเน้นแล้วก็ขับเคลื่อนทางด้านของอุตสาหกรรม Life Science ที่ให้สามารถพัฒนาตัวนวัตกรรมสู่เชิงพาณิชย์ได้ เพราะฉะนั้นทุนเนี้ยมีเยอะ ตอนนี้ก็จะขอประกาศนะคะ ทุนยังเหลือเยอะเลยค่ะ เชิญมารับทุนกันอีกนะคะนะคะ
มีการผลักดันไปทางต่างประเทศไหมคะเพราะว่า
อ๋อสู่ตลาดสากลเนี่ยเป็นหนึ่งในบทบาทเราด้วย เราจะมีทีมหนึ่งนะคะ ที่พาผู้ประกอบการทางด้าน Life Science เนี่ยไปทำ connecting the dot ไปทำ partner partnership linkage ที่งาน Expo ต่างๆ แล้วเราก็จะจัดฟอรัมให้ผู้ประกอบการไทยได้พบปะกับผู้ประกอบการต่างต่างชาติ และได้มีโอกาสได้พูดคุยกับ ผู้เชี่ยวชาญ world renowned ทางด้าน Life Science Industry ระดับ global เพื่อดูทิศทางดูเทรนด์เทคโนโลยีเทรนด์และหลังจากนั้นเมื่อกลับมาเราก็จะไม่ทิ้ง เราก็ยังเป็น connecting the dot และที่ที่ผ่านมาจากประสบการณ์นะคะ ยังคงมี continue เรื่อยๆ จากการที่ผู้ประกอบการที่ท่านทั้งหลายได้ไปเจอกันพบปะกันที่ตลาดสากลแล้วเนี่ยกลับมาแล้วมาพัฒนา collaboration กันต่อ และได้เกิดออกมาเป็น diversify innovation ทางด้านของ Life Science มากขึ้น อันนี้คือ สิ่งหนึ่งที่ ทีเซลมีความภาคภูมิใจด้วยนะคะ ที่นอกจากเราจะช่วยยกระดับผู้ประกอบการด้วยการ coaching nurturing แล้วเนี่ยเรายังพาผู้ประกอบการเนี่ยไปพบปะ partnership ที่เป็น ต่างต่างชาติด้วย และอีกประการหนึ่งเมื่อเรา ได้ช่วยผู้ประกอบการในประเทศไทยแล้วเนี่ย หัวใจสำคัญที่สุดของเราอะเราจะต้องช่วยผู้ประกอบการไทยเนี่ยให้ขยายตลาดสู่ตลาดสากล บทบาทหนึ่งก็คือเราได้สามารถที่จะช่วยในเรื่องของ ecosystem building ทำให้เขาได้รู้จัก regulation สามารถที่จะผ่าน certificate certify regulation ต่างๆ ต่างประเทศได้ด้วย นี่คือบทบาทหลักหนึ่งของของ ทีเซลในในปัจจุบันนะคะ ขอบคุณมาก
อ่ะ อ่ะคุณ ค่ะ
จริงในบทจริงในบทบาทของทีเซลและพัฒนาครับ
ค่ะ
ทางทางตลาดทุนเนี่ยหรือ ซี เอ็ม ดี เอฟ เนี่ยเป็นคนมีบทบาทมากๆเลยเพราะฉะนั้น direction ของ ซี เอ็ม ดี เอฟ เนี่ยจะเป็นตัวให้ direction มาก
ค่ะ
ต้องถามแนวนโยบายของทางกองทุนว่าจะมีแนวนโยบายในการพัฒนาพวกนี้อย่างไร
ก็สำหรับตัวกองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุนนะครับเราก็มีหน้าที่สนับสนุนให้กับทุกฝ่ายนะครับทุก sector เข้าสู่ตลาดทุนสำหรับโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่อยู่ใน sector ที่เราให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับด้านชีววิทยาศาสตร์เนื่องจากว่าเป็นอนาคตของชาตินะครับก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้ให้ความสนใจกับ sector อื่นนะครับเราให้ความสนใจกับทุก sector เพียงแต่ว่า sector นี้เนี่ยเป็นอะไรที่เราอยากจะทดลองแล้วก็ให้การสนับสนุนเป็นพิเศษครับขอบคุณครับ
เติมไหมคะ
ครับ